คุณรู้ไหมคะว่า การศึกษาวิจัยล่าสุดจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดพบว่า คู่รักที่มีความใกล้ชิดทางอารมณ์ ในขณะมีความสัมพันธ์ มีความพึงพอใจมากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบกับคู่รักที่ไม่ได้ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ แต่น่าเสียดายที่ผู้ชายส่วนใหญ่ยังคงทำผิดพลาดอยู่ สาม ข้อที่สำคัญมาก วันนี้ดิฉัน แพทย์หญิง นภัสสร รุ่งไพศาลจะมาเล่าให้ทุกคนฟังว่า อะไรคือสิ่งที่ทำให้ความสัมพันธ์ของคู่รักวัยผู้ใหญ่ แตกต่างจากคนทั่วไป สวัสดีค่ะทุกคนที่ฟังอยู่ ดิฉันเป็นแพทย์หญิงที่ปฏิบัติงานมากกว่า ยี่สิบห้า ปี โดยเฉพาะด้านการให้คำปรึกษา ปัญหาความสัมพันธ์ของคู่รักวัยกลางคน และผู้สูงอายุตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ดิฉันได้พบกับคู่รักหลายพันคู่ ทั้งที่มีปัญหาและที่มีความสุข และวันนี้จะมาแบ่งปันความลับ ห้า ข้อที่คู่รักที่มีความสุขยาวนานทำกัน โดยเฉพาะเรื่องความสัมพันธ์ทางร่างกาย ที่หลายคนอาจจะอายที่จะพูดถึง แต่มันสำคัญมากค่ะ ข้อแรกที่ดิฉันอยากจะพูดถึงก็คือ เรื่องของการอยู่กับคนรักอย่างเต็มที่ ไม่ใช่แค่ร่างกายอยู่ด้วยกัน แต่จิตใจก็ต้องอยู่ด้วยกันด้วย คุณรู้ไหมคะว่าผู้ชายส่วนใหญ่คิดว่า ความสัมพันธ์ทางร่างกายนั้นเกี่ยวกับเทคนิค ความแข็งแรง หรือความทนทาน แต่จริงๆ แล้วผู้หญิงต้องการมากกว่านั้น เธอต้องการให้คุณอยู่กับเธออย่างเต็มที่ มองเธอด้วยความรัก ไม่ใช่แค่สัมผัสร่างกาย ให้ดิฉันยกตัวอย่างนะคะ มีคุณลุงท่านหนึ่งชื่อ วิชัย อายุ หกสิบสอง ปี เป็นวิศวกรเกษียณ มาปรึกษาดิฉันว่า ภรรยาของเขาดูเหมือนห่างเหิน ไม่มีความสนใจในความสัมพันธ์อย่างที่เคย คุณวิชัยบอกว่า ตอนอยู่ด้วยกัน เขามักจะรีบเร่ง คิดถึงงานที่ค้างอยู่ในหัว แม้กระทั่งตอนสัมผัส ภรรยาก็ยังนึกถึงอีเมลที่ต้องตอบ พอดิฉันแนะนำให้เขาลองเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม โดยให้เวลาตัวเอง ห้า นาทีก่อนเข้าห้องนอน หายใจลึกๆ ปล่อยวางเรื่องงาน จากนั้นพอเข้าห้อง ให้มองตาภรรยา นั่งคุยกันสักครู่ สัมผัสเธออย่างช้าๆ โดยไม่รีบร้อน ผลลัพธ์ที่ได้น่าทึ่งมากค่ะ ภรรยาของคุณวิชัยบอกว่า รู้สึกเหมือนได้สามีคนเดิมกลับมา สมัยที่เรายังเป็นคู่รักใหม่ๆ การวิจัยจากคลินิกมาโยพบว่า เมื่อคู่รักมีสมาธิอยู่กับกัน ฮอร์โมนออกซิโทซิน ซึ่งเป็นฮอร์โมนแห่งความผูกพัน จะเพิ่มขึ้นถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้ความรู้สึกอยากใกล้ชิดกันมากขึ้น ลองนึกภาพนะคะ ถ้าคุณขับรถเฟอร์รารี่ราคาแพงมากๆ แต่ติดอยู่ในรถติด มันก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์จากพลังของมันเลย ความสัมพันธ์ก็เหมือนกัน ถ้าเรามีศักยภาพแต่ไม่ได้ใส่ใจ มันก็เสียเปล่า แผนปฏิบัติที่คุณทำได้ตั้งแต่วันนี้ก็คือ ก่อนเข้าห้องนอนทุกคืน ให้เวลา ห้า นาทีหายใจลึกๆ เมื่อเข้าห้องแล้วให้มองตากันอย่างน้อย สามสิบ วินาที ค่อยๆ สัมผัสผิวของคนรัก สังเกตลมหายใจของเธอ อย่าคิดถึงอะไรอื่น ทำแบบนี้ทุกคืน คุณจะเห็นว่าเธอเปลี่ยนไปอย่างน่าอัศจรรย์ เรื่องที่สองที่สำคัญมากๆ คือการสร้างความปลอดภัยทางอารมณ์ ให้ดิฉันอธิบายนะคะว่า ผู้หญิงโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่อายุ ห้าสิบ ขึ้นไป จะมีความกังวลใจมากขึ้นเกี่ยวกับรูปร่าง การเปลี่ยนแปลงของร่างกาย ตามข้อมูลจากสถาบันวิจัยผู้สูงอายุแห่งชาติ พบว่าผู้หญิงอายุเกิน ห้าสิบ ปี มีความวิตกกังวลเพิ่มขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ เกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์ทางร่างกาย ส่วนใหญ่กลัวว่าจะถูกตัดสิน กลัวว่าร่างกายไม่สวยเหมือนเดิม มีคุณป้าท่านหนึ่งชื่อ สมจิต อายุ ห้าสิบแปด ปีเป็นไม้ ได้เจอความรักใหม่ แต่คนรักใหม่ของเธอรีบร้อนเกินไป ไม่ได้ใส่ใจความรู้สึกของเธอ เลยทำให้คุณสมจิต รู้สึกเหมือนถูกมองเป็นแค่วัตถุ เธอเลยปิดตัวเอง ไม่กล้าเปิดใจอีกต่อไป แต่พอเธอได้พบกับคนใหม่ที่เข้าใจเธอ ใช้เวลาค่อยๆทำความรู้จัก พูดคุยกันก่อน ค่อยๆสัมผัสอย่างอ่อนโยน พูดกับเธอเสมอว่า คุณปลอดภัยกับผม ผมไม่ตัดสินคุณหรอก คุณสมจิตบอกว่า เป็นครั้งแรกในชีวิตที่รู้สึกว่าได้เป็นตัวของตัวเองจริงๆ การศึกษาระยะยาวของมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดเกี่ยวกับผู้สูงอายุ พบว่าความสัมพันธ์ที่มีความปลอดภัยทางอารมณ์ ช่วยเพิ่มความพึงพอใจและอายุที่ยืนยาวขึ้น โดยลดฮอร์โมนความเครียดลงได้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลองนึกนะคะ ถ้าไม่มีความปลอดภัย ร่างกายของเธอก็เหมือนป้อมปราการที่มีคูน้ำล้อมรอบ คุณเข้าไปไม่ได้ แต่ถ้ามีความปลอดภัย มันก็เหมือนสะพานที่เชื่อมใจกัน เหมือนไฟผิงที่อบอุ่นในคืนที่มีพายุ แผนปฏิบัติก็คือ ก่อนมีความสัมพันธ์ ให้กระซิบบอกเธอว่า คุณปลอดภัยกับผม ผมไม่ตัดสินคุณหรอกนะ ถ้าเธอลังเล ให้ค่อยๆสัมผัสอย่างช้าๆ ตอบสนองด้วยความสงบ และที่สำคัญ ให้มีการคุยกันตรงๆทุกวัน ว่าเธอรู้สึกอย่างไร กลัวอะไร ต้องการอะไร เรื่องนี้ต้องทำสม่ำเสมอนะคะ เรื่องที่สามที่ดิฉันอยากพูดถึงคือ ความมั่นใจที่เงียบสงบ ไม่ใช่ความโอหัง ผู้ชายหลายคนคิดว่าต้องอวดความสามารถ อวดว่าทำได้ดีแค่ไหน แต่จริงๆ แล้วผู้หญิงไม่ได้ต้องการแบบนั้นค่ะ เธอต้องการผู้ชายที่มั่นใจในตัวเอง แต่ไม่จำเป็นต้องมาพิสูจน์อะไร มีการศึกษาจากโครงการ Blue Zone ที่ศึกษาผู้ที่มีอายุยืนยาวกว่า หนึ่งร้อย ปี พบว่าความมั่นใจที่มาพร้อมความถ่อมตัวนั้น สัมพันธ์กับความสัมพันธ์ที่ยืนยาว ในขณะที่ความโอหังทำให้อัตราการหย่าร้างเพิ่มขึ้น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในกลุ่มคนวัยกลางคน คุณป้าอีกท่านหนึ่งชื่อ มาลี อายุ หกสิบเจ็ด ปี หลังจากหย่าขาดจากสามี ได้ออกเดทกับผู้ชายที่ชอบอวดตัวมาก พูดแต่เรื่องตัวเอง ชอบบังคับ คุณมาลีรู้สึกกดดัน รู้สึกไม่สบายใจ หลังจากนั้นเธอได้พบกับผู้ชายที่มีความมั่นใจแบบเงียบๆ มีสายตามั่นคง การสัมผัสที่อ่อนโยนแต่เด็ดเดี่ยว และไม่จำเป็นต้องพิสูจน์อะไร เขารักษาอารมณ์ขัน แม้ในสถานการณ์ที่อึดอัด ความสงบของเขาทำให้คุณมาลีรู้สึกว่า ฉันรู้สึกอยากอยู่กับเขา ไม่ใช่ถูกครอบงำ ตามข้อมูลจากแพทย์คลินิกมาโย ความมั่นใจที่แท้จริง ช่วยรักษาระดับโดปามีนให้คงที่ และส่งเสริมความไว้วางใจ โดยไม่ต้องครอบงำ ลองเปรียบเทียบนะคะ ความมั่นใจเหมือนประภาคารที่มั่นคง นำทางเธอเข้าฝั่งอย่างปลอดภัย แต่ความโอหังเหมือนเสียงไซเรนที่ดังกร้าวจนทำให้เธอกลัว แผนปฏิบัติคือ เลิกอวดตัว มุ่งเน้นที่การแสดงออกอย่างสงบ ทำตัวมั่นใจและสงบในห้องนอน ถ้ามีอะไรไม่เป็นไปตามแผน ก็หัวเราะ ยืนยันคุณค่าของตัวเองทุกวัน ด้วยการทำสิ่งดีๆ ให้กับตัวเอง แต่ไม่ต้องไปโม้ให้ใครฟัง เรื่องที่สี่ที่สำคัญมากคือ ศิลปะของการรับรู้โดยไม่ต้องพูด นี่คือสิ่งที่ผู้ชายหลายคนมองข้าม คุณรู้ไหมคะว่าการสื่อสารไม่ได้มีแค่คำพูด บางทีความเงียบ การสัมผัส การมองตาสำคัญกว่าคำพูดอีก ตามข้อมูลจากสถาบันวิจัยผู้สูงอายุแห่งชาติ การเข้าใจผิดในการสื่อสาร แบบไม่ใช้คำพูด เพิ่มความเสี่ยงของการแยกทางทางอารมณ์ขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์และเป็นสาเหตุของความไม่พอใจในความสัมพันธ์ถึง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ในกลุ่มผู้สูงอายุ ให้ดิฉันเล่าเรื่องของคุณลุงสมชาย อายุ หกสิบ ปี ท่านไม่เข้าใจภาษากายของภรรยา พอภรรยาดันตัวออก ก็แปลว่าอยากให้เขาหยุด แต่เขากลับเข้าใจว่าอยากให้เร็วขึ้น พอเขามาเรียนรู้กับดิฉัน ดิฉันสอนให้เขาสังเกตความตึงเครียดในร่างกายภรรยา จังหวะการหายใจของเธอ ถ้าเธอหายใจสั้นๆ แปลว่าต้องชะลอ ถ้าเธอหายใจลึก แปลว่าให้ทำต่อ คุณสมชายบอกว่า ตอนนี้รู้สึกว่าเข้าใจใจกัน เหมือนอ่านใจเธอได้ การศึกษาจากนักวิทยาศาสตร์ที่มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดพบว่าการใส่ใจกับสัญญาณเหล่านี้ เพิ่มความเห็นอกเห็นใจและความสุขร่วมกันขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลองนึกภาพนะคะ การรับรู้โดยไม่ต้องพูด เหมือนการดำน้ำลึกไปหาขุมทรัพย์ที่ซ่อนอยู่ ที่คนส่วนใหญ่มองไม่เห็น ส่วนการพูดคุยธรรมดาเหมือนคลื่นที่ตื้นๆ ไม่ได้ลึกลงไปถึงใจจริงๆ แผนปฏิบัติคือ สังเกตปฏิกิริยาของเธอ ตอนที่คุณสัมผัสเธอ แล้วปรับการสัมผัสตาม ทุกๆ สอง นาที ในขณะมีความสัมพันธ์ ให้หยุดสักครู่เพื่ออ่านสัญญาณของเธอ ดูตา ฟังลมหายใจ รู้สึกถึงความตึง หรือผ่อนคลายของกล้ามเนื้อ เพื่อที่จะฝึกทักษะนี้ให้ฝึกสังเกตในชีวิตประจำวันด้วย และเรื่องที่ ห้า ที่ดิฉันอยากพูดถึงเป็นพิเศษ เพราะเป็นเรื่องที่หลายคนมองข้าม นั่นคือความใจกว้างและการให้โดยไม่หวังผลตอบแทน ผู้ชายหลายคนคิดว่าความสัมพันธ์ต้องเท่าเทียมกัน แต่จริงๆ แล้วการให้ความสุขแก่คนรัก โดยไม่คาดหวังสิ่งใด ตอบแทนนั้น มันสร้างพลังที่ยิ่งใหญ่ค่ะ ตามข้อมูลจากโครงการ Blue Zone ผู้ที่เห็นแก่ตัวประสบกับความเหงา สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์มากกว่าผู้ที่ใจกว้าง โดยเฉพาะในวัยสูงอายุ ในขณะที่คู่ครองที่มีความใจกว้าง มีอายุยืนยาวขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์และมีความผูกพันที่แน่นแฟ้นกว่า คุณป้าอีกท่านชื่อ สุมาลี อายุ หกสิบห้า ปี เคยมีประสบการณ์กับคนรักที่เห็นแก่ตัว เอาแต่รับไม่เคยให้ ทำให้เธอรู้สึกว่างเปล่า แต่พอได้พบกับคนรักใหม่ที่ใจกว้าง สัมผัสเธอด้วยความอดทน ให้ความสำคัญกับความสุขของเธอเป็นหลัก คุณสุมาลีบอกว่า รู้สึกเหมือนถูกเทิดทูน ไม่ใช่ถูกใช้ พลังงานของความใจกว้างนี้ สร้างวงจรแห่งความสุขที่ไม่มีวันสิ้นสุด การศึกษาจากคลินิกมาโย แสดงให้เห็นว่า ความเมตตากรุณาเพิ่มความสุขร่วมกัน โดยกระตุ้นคลื่นของเอนดอร์ฟิน เราอาจเปรียบเทียบความใจกว้างกับแม่น้ำที่ไหลไม่หยุด เลี้ยงดูทั้งสองฝั่ง ส่วนความเห็นแก่ตัวเหมือนถนนทางเดียวที่ไปสุดทางแล้วตัน แผนปฏิบัติคือ ถามเธอว่า อะไรที่ทำให้คุณมีความสุข จากนั้นให้โดยไม่บอกเธอ อดทน และเพิ่มการสัมผัสพิเศษเล็กๆ น้อยๆ ทำให้การให้เป็นนิสัยประจำ แล้วดูว่าการตอบแทนจะเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติอย่างไร แต่มีอีกสิ่งหนึ่งที่ดิฉันอยากให้ทุกคนที่ฟังอยู่ตระหนักนะคะ นั่นคือความสัมพันธ์ที่ดีต้องมาจากทั้งสองฝ่าย ไม่ใช่แค่ผู้ชายคนเดียว จากที่ดิฉันปรึกษาคู่รักมาหลายพันคู่ พบว่าปัญหาส่วนใหญ่เกิดจากการสื่อสารที่ไม่ชัดเจน ผู้หญิงหลายคนคาดหวังให้ผู้ชายเดาใจ แต่ความจริงแล้วผู้ชายไม่สามารถอ่านใจได้ค่ะ ดังนั้นคำแนะนำของดิฉันสำหรับคุณผู้หญิงที่อาจจะฟังอยู่ หรือสำหรับคุณผู้ชายที่จะนำไปบอกคู่ครอง ก็คือ พูดตรงๆ บอกว่าชอบอะไร ไม่ชอบอะไร อย่ากลัวที่จะแนะนำอย่างอ่อนโยน ถ้าเขาทำผิดก็ค่อยๆบอก ด้วยน้ำเสียงที่อ่อนหวาน ไม่ใช่ติเตียน การสื่อสารที่ดีต้องมาจากทั้งสองฝ่ายไม่ใช่เพียงฝ่ายเดียว และสุดท้ายนี้ ดิฉันอยากจะพูดถึงเรื่องสุขภาพกาย ซึ่งเป็นรากฐานของทุกอย่าง คุณรู้ไหมคะว่า การมีสุขภาพที่ดี เป็นรากฐานของความสัมพันธ์ที่ดี การศึกษาจากผู้ที่มีอายุยืนในโซนสีฟ้า พบว่าผู้ที่มีชีวิตที่กระฉับกระเฉง มีความพึงพอใจในความสัมพันธ์มากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์และลดความเสี่ยงของโรคเรื้อรัง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์คุณลุงสมชายที่ดิฉันเล่าไปก่อนหน้านี้ อายุ หกสิบห้า ปี ท่านสังเกตเห็นว่าพลังงานของตัวเองเพิ่มขึ้น หลังจากเริ่มเดินเล่นทุกวัน กินอาหารที่มีประโยชน์ โดยเฉพาะปลาแซลมอนที่อมอีกาสามสำหรับสมอง ความสัมพันธ์ของเขากับภรรยาก็เปลี่ยนจากเป็นภาระ กลายเป็นความสุข ท่านบอกว่าร่างกายผมตอบสนองเหมือนตอนอายุ สี่สิบ เลย ตามข้อมูลจากคลินิกมาโย อาหารที่มีสารต้านอนุมูลอิสระ ชะลอความชรา และการออกกำลังกาย ช่วยเพิ่มการไหลเวียนโลหิต การดูแลสุขภาพจิตด้วยการทำสมาธิก็สำคัญมากเช่นกัน การดูแลตัวเองเหมือนกองไฟที่ให้ความอบอุ่นได้นานหลายทศวรรษ แต่การละเลยจะทำให้ความมีชีวิตชีวาของคุณ กลายเป็นเหมือนเทียนที่กำลังจะดับ แผนปฏิบัติคือ กินอาหารที่มีสารต้านอนุมูลอิสระ เดินออกกำลังกาย สามสิบ นาทีทุกวัน เพื่อสุขภาพจิตให้นั่งสมาธิ สิบ นาที การดูแลตัวเองอย่างสม่ำเสมอ ทุกสัปดาห์จะรับรองไฟในชีวิต คู่ที่ยืนยาว พี่น้องทุกท่านครับ ทั้ง ห้า เรื่องที่ดิฉันพูดไปนี้เป็นแผนที่นำทางสู่ความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งและยืนยาว สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่แค่คำแนะนำ แต่เป็นหลักปฏิบัติที่ได้ผลจริง ถ้าคุณลุงคุณป้ายอมรับและปฏิบัติตามวันนี้ คุณจะเห็นว่าความสัมพันธ์ที่เคยจืดชืด กลายเป็นมรดกที่ลึกซึ้ง คุณจะรู้สึกเชื่อมโยงกันมากขึ้น มีชีวิตชีวามากขึ้น และไม่มีอะไรหยุดคุณได้ ถ้าคุณตั้งใจจะเปลี่ยนแปลงตั้งแต่วันนี้ เธอและอนาคตของคุณจะขอบคุณคุณเองค่ะ ถ้าเนื้อหานี้มีประโยชน์กับคุณ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่องเพื่อรับเนื้อหาดีๆ ที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณ เขียนคอมเมนต์บอกดิฉันว่า บทเรียนไหนที่คุณประทับใจที่สุด และส่งต่อวิดีโอนี้ให้เพื่อนพี่น้องที่คุณรักและอยากให้เขาได้ดู การเปลี่ยนแปลงเริ่มต้นที่นิสัยเดียว มาร่วมกันเป็นผู้ชายที่ดีขึ้นกันเถอะค่ะ อะไรคือสิ่งที่กีดขวางคุณอยู่ ตอนนี้เป็นเวลาที่จะควบคุมพลังของคุณเอง ขอบคุณที่รับฟังนะคะ สวัสดีค่ะ